สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP ที่ 5 ของ Death's Game นะคะ มาไม่เสียเวลาเลย ก็ต่อเนื่องกันนะคะจาก EP ที่ 4 ที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เปิดมาใน EP ที่ 5 เนี่ย ยีแจเนี่ยก็โกรธกับการตายของจีซูมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นแผนการของยมทูตอย่างแน่นอน แต่ยมทูตก็บอกนะคะ บอกว่าจีซูเนี่ยถูกกำหนดให้ตายนะจุดๆนั้นเวลานั้นอย่างแน่นอน มันไม่ใช่แผนการของเธอเลย สิ่งเดียวที่มันเปลี่ยนไปอ่ะก็คือการที่ตัวพระเอกเนี่ยตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับจีซู แล้วก็บอกว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นใครต่างหากนะคะ ที่มันอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ยมทูตควบคุมเนาะพระเอกของเราก็เลยนึกย้อนไปนะคะ แล้วก็สงสัยว่าแล้วทำไมแทอูจะต้องฆ่าจีซูด้วย อยู่ๆจะมาฆ่าเหมือนฆ่ามดฆ่าปลาฆ่าผักอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเหตุผลเลยอะแต่ยมทูตก็ไม่ฟังนะคะ ยังคงพูดเตือนพระเอกนะคะ ว่าอย่าตัดสินใจที่จะไปฆ่าคนอื่นเด็ดขาด มันเป็นบาป ไม่ ยมทูตไม่ได้พูดว่ามันเป็นบาปอะไรนะ แต่ก็พูดเตือนว่าอย่าไปฆ่าคนนะคะ พอเล็งปืนแล้วก็ปั้งพระเอกก็มาฟื้นในร่างของจิตรกรคนหนึ่งค่ะ ซึ่งร่างนี้เล่ามาตั้งแต่ตอนแรกในตอนที่ 5 แล้วนะคะ ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าจองยูซองนะคะ อายุ 34 ปี เป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์ แต่ว่าโลกเนี่ยดูเหมือนจะไม่ยอมรับในตัวตนของเขาเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้เห็นชายคนหนึ่งตกตึกตายลงมาบนรถนะคะ เขามองศพคนตายอย่างหลงไหลนะ แล้วก็เริ่มได้รับแรงบันดาลใจในการวาดภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และพอเขาวาดเสร็จเนี่ยภาพนี้กลายเป็นภาพที่ขายได้ในราคาสูงมากๆเลยนะคะ รวมถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์งานภาพของเขาเนี่ยก็เป็นไปในทางเชิงบวกนะคะ บอกว่าภาพนี้มันสื่ออารมณ์ได้ดีมากเลย บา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 นะคะ ไอ้ร่างที่พระเอกมาสิงเนี่ยก็เลยเริ่มที่จะจริงจังกับงานศิลปะด้วยการฆ่าคนค่ะทุกคน คือการได้เห็นเขาเรียกอะไรช่วงสุดท้ายของชีวิตคนตายอ่ะ มันสร้างแรงบันดาลใจให้เขาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะออกมานั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง พระเอกเนี่ยพอรับรู้ความทรงจำแล้วก็ความสามารถของร่างที่เขามาอยู่แล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกแบบไม่ชอบเลยนะคะ รู้สึกรังเกียจในร่างนี้เลย แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะใช้ร่างนี้ต่อไปค่ะ เพื่อที่จะไปฆ่าไอ้พักแทอูเนาะ แต่มันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ ก่อนที่พระเอกจะไปจัดการประธานพรรคใช่ไหมคะ เขาก็ไปล้มลงที่หน้าร้านแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็โดนพาตัวส่งไปที่โรงพยาบาล หมอก็วินิจฉัยว่าเขาเนี่ยมีเนื้องอกในสมองนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตอยู่ต่อได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น เขาก็เลยแบบต้องรีบทำต้องรีบจัดการนะคะ เพราะว่ามันมีเวลาแค่เดือนเดียวเนาะ หลังจากที่หาหมอเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ช่วยของร่างที่พระเอกมาสิงเนี่ยก็โทรหาเขานะคะ บอกว่ามีคนสนใจงานศิลปะของเขา ชื่อว่าพักแทอู <laughs> โอ้โห บังเอิญเวอร์ พระเอกแบบตาลุกวาวเลยนะคะ แล้วก็รีบนัดให้ประธานพรรคเนี่ยมาที่แกลเลอรี่ของเขาค่ะ พระเอกพอมาถึงแกลเลอรี่นะคะ ก็เห็นว่าประธานพรรคเนี่ยมารออยู่ที่แกลเลอรี่ของเขาแล้ว แล้วก็ยืนอยู่หน้าภาพวาดที่เขาต้องการจะซื้อนะคะ ซึ่งมันเป็นภาพแบบใหญ่มากเลยเนาะ ประธานพักถามเกี่ยวกับการตีความของภาพวาดภาพนี้นะคะแพนจำบทสนทนาตรงนี้ไม่ได้แล้ว แต่ประมาณว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันก็บอกว่าที่ประธานพักสนใจภาพนี้ก็เพราะเราเป็นคนประเภทเดียวกันไง พวกเราคือฆาตกร ไอ้ประธานพักตกใจนะคะ ประมาณว่าจริงหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวพระเอกมันก็ทำเป็นบ่ายเบี่ยงบอกว่าล้อเล่นนะคะ นั่นก็เลยทำให้ประธานพักเนี่ยไม่พอใจค่ะ พระเอกเปลี่ยนเรื่องนะคะ แล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะยินยอมที่จะขายภาพภาพนี้ให้นะคะ รบกวนขอที่อยู่ของประธานพักด้วย เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปส่งให้อะไรอย่างงี้เนาะ ประธานพักก็เลยโอเคตอบตกลงค่ะภาพตัดมาในวันต่อมานะคะ เล่าเรื่องในฝั่งของประธานพักแทอูนะคะ เลขาของประธานพักเนี่ยก็โทรเข้ามาบอกว่าพ่อของประธานพักเนี่ยได้จัดสัมมนาไว้ แล้วก็อยากที่จะให้ประธานพักเนี่ยเข้าไปร่วมในสัมมนานั้นนะคะ ซึ่งสัมมนาเรื่องอะไรรู้ไหมคะทุกคน เรื่องไซโคพาธค่ะ <laughs> กูงงมาก บริษัทขายอะไรก่อน บริษัทแทคังมานั่งจัดสัมมนาเรื่องไซโคพาธแต่เนื่องด้วยประธานพรรคเนี่ยเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นเซเลบเป็น elite เป็นไฮโซของสังคมนะคะ ทางพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้แสงกับประธานพรรคนะ แล้วก็ให้ทำแบบทดสอบบอกว่าเนี่ยแบบนี้แบบนี้คุณเห็นภาพยิ้มกี่ภาพ ภาพนี้ภาพไหนแตกต่างจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นฆาตกรเนี่ยก็จะต้องตอบในอีกแนวนึงนะคะ แต่ว่าประธานพรรคก็ทำเป็นบทธรรมดามากๆเลย ให้ดูว่าตัวเองเป็นคนธรรมดานะคะ ผลการทดสอบก็เลยออกมาว่าประธานพรรคเนี่ยเป็นคนปกติไม่ได้มีอาการไซโคพาธใดๆทั้งนั้น จริงๆเขาก็รู้ด้วยว่างานสัมมนานี้มีการอัดคลิปนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะวางตัวดีค่ะภาพตัดมาที่ประธานพรรคเนี่ยขับรถอยู่บนทางหลวงนะคะ แล้วก็ขับอย่างไม่ระมัดระวังเลย ขับรถเร็วมาก มีตำรวจนักสืบ2คนนะคะ เห็นว่ารถของประธานพรรคเนี่ยขับรถได้ไม่ดีเลยนะคะ ขับรถเร็วเกิน ก็เลยไล่ล่าตามรถของประธานพรรคไปค่ะ ตำรวจบอกว่าให้ประธานพรรคเนี่ยหยุดรถนะคะ พอสามารถหยุดรถของประธานพรรคได้แล้วเนี่ย ตำรวจคนนี้ก็โชว์บัตรตำรวจให้กับประธานพรรคดูนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณเมาหรือเปล่า ทำไมคุณขับรถได้แบบว่าขับเร็วเกินกำหนด แล้วก็ขับสายไปสายมาเนาะ ประธานพรรคก็เริ่มโมโหนะคะ พอเขาเดินออกมานอกรถแล้วเนี่ยไอ้คู่หู buddy buddy partner ในการทำงานของตำรวจคนนี้นะคะ ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เนี่ยคนดังนะเนี่ย แต่ว่าตำรวจนักสืบคนนี้ก็ยังยืนกรานค่ะ ประธานพรรคก็เลยโทรหาผู้บังคับบัญชาของตำรวจทั้งสองคนนี้นะคะ พอเขาวางสายเนี่ยไอ้ตำรวจก็ได้รับสายโทรศัพท์บอกว่าให้ปล่อยประธานพรรคไป ตำรวจก็เลยจำใจที่จะต้องปล่อยประธานพรรคไปนะคะ โอ้โห มีในทุกสังคมเนาะ ซึ่งก่อนประธานพรรคจะไปเนี่ย เขาต้องการที่จะทำให้นักสืบเนี่ยอับอายนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ตำรวจตอกต่อยจะมาเล่นงานเขาอย่างนั้นหรอ พูดจาดูถูกไม่พอนะคะ ยังตบหน้าตำรวจนักสืบคนนี้ด้วยค่ะ แล้วไม่ใช่ตบครั้งเดียวนะทุกคนตบหลายครั้งมาก ในขณะที่ตำรวจที่เป็นคู่หูของเขาเนี่ยก็ยืนดูอยู่ตรงนั้นนะคะ อยากที่จะเข้ามาช่วยแล้ว แต่ว่าโดนประธานพรรคตวาดกลับ ทำให้ตำรวจที่เป็น buddy เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลัวอำนาจนะคะ ก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้เข้าไปช่วยตำรวจรุ่นน้องค่ะ พอประธานพรรคระบายอารมณ์เสร็จก็โยนเงินจำนวนนึงให้กับตำรวจนักสืบนะคะ บอกว่าเอาไปรักษาอาการบาดเจ็บแล้วกัน โอ้โห โคตรเหยียดอ่ะ แย่มากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นประธานพักก็ขับรถออกไปค่ะพอขับรถมาที่บ้านก็มาเจอกับยีแจที่อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ประธานพักก็เลยนึกว่าแค่มาส่งของนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ อีพระเอกนี่คือตั้งใจยียวนมากๆเลย เอาเท้าไปวางบนรถของประธานพักนะคะ ก็เลยทำให้ประธานพักเนี่ยโกรธมากๆเลย แล้วก็ต่อยเข้าไปค่ะ ทั้งคู่เริ่มซัดกันนัวนะคะ ซึ่งประธานพักเนี่ยมีปืนอยู่ในรถนะคะ เขาก็เลยวิ่งขึ้นรถไป แล้วก็หยิบปืนมายิงใส่พระเอกไป1นัดค่ะ พระเอกล้มลงกับพื้นนะคะ ประธานพักเข้าไปจะไปฆ่าพระเอกนะคะ แต่ว่าพระเอกก็เตรียมตัวมาดีอยู่แล้วนะ เขารู้ว่ายังไงเขาจะต้องโดนจัดการแน่นอน เขามีเสื้อเกราะกันกระสุนอยู่ภายในเสื้อของเขานะคะ พอประธานพักเอาพระเอกไม่ลงนะคะ ก็เลยสู้กันต่อค่ะ จนท้ายที่สุดเนี่ยประธานพักเนี่ยพ่ายให้กับพระเอกนะคะ พระเอกก็เลยพาตัวประธานพักเนี่ยมาที่สตูดิโอแกลเลอรี่ของเขาค่ะ ระหว่างทางที่ขับรถเนี่ยเขาก็พูดข่มขู่ด้วยนะคะ ว่าจะฆ่าประธานพักยังไง จะเลื่อยให้ขาด จะตัดลิ้น จะอะไรแบบ คือพูดให้กลัวไอ้ประธานพักก็มือสั่นพับๆๆเลยนะคะ ซึ่งพอมาที่แกลเลอรี่แล้วเนี่ย ในขณะที่พระเอกกำลังเตรียมตัวเซตของอุปกรณ์ใดๆต่างๆนะคะ กลายเป็นว่าพระเอกล้มลงค่ะ น่าจะเป็นเพราะอาการเขาป่วยเนาะ เขาเป็นเนื้องอกในสมองอะภาพตัดไปนะคะ พอพระเอกฟื้นขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นว่าเขาเนี่ยถูกมัดอยู่กับโต๊ะนะคะ ประธานพักพอเห็นว่าพระเอกฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เดินเข้ามาพูดด้วยค่ะ เขาบอกว่าตอนแรกที่ฟังเนี่ย ก็นึกว่าเป็นแค่คำโม้อะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะฆ่าคนจริงๆ แต่พอได้เห็นว่าเป็นแกลเลอรี่ฆ่าคนเนี่ยก็เลยเริ่มเชื่อแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่พระเอกพูดขู่ประธานพักตอนที่นั่งกันมาบนรถตอนขามา ตอนที่เห็นว่ามือสั่นปับๆๆๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะเขารู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากที่จะฆ่าคนแบบที่ตัวร่างที่พระเอกมาสิงอยู่เนี่ยทำนะคะ แล้วเขาก็เล่าย้อนกลับไปด้วยนะคะ ว่าศพแรกที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นกับการฆ่าคนอ่ะ มันก็คืออุบัติเหตุตอนที่เขาขับรถชนผู้ชายที่มาตกต่อหน้าพระเอกใน EP 1อ่ะทุกคนนึกออกไหม7 ปีก่อนที่พระเอกจะไปสัมภาษณ์งานเนาะศพนั้นนะคะที่เป็นศพแรกที่ไอประธานพักมันขับรถชนคนตายนะคะ จังหวะที่ผู้ชายคนนั้นกำลังจะสิ้นใจแล้วก็มองมาที่เขาเนี่ยตอนนั้นเองเลยที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นพระเจ้านะคะ ที่แบบว่าประชาชนทั่วไปต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วประธานพักก็ขู่พระเอกนะคะ ถือเลื่อยไฟฟ้าไว้ที่คอพระเอกนะคะ แล้วบอกว่าให้เริ่มร้องขอชีวิตเขาหน่อย แต่พระเอกไม่ทำนะคะ กลับถุยน้ำลายใส่หน้าไอ้ประธานพักไปค่ะ ประธานพักพอโดนถุยใส่ก็โกรธนะคะ เขาก็เลื่อยขาพระเอกค่ะ แล้วก็แน่นอนตายค่ะ พระเอกตุยในร่างที่7นี้นะคะ พระเอกตื่นขึ้นมาในห้องของยมทูตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยมทูตก็ยืนรอเขาอยู่ แต่ปรากฏว่าพอพระเอกฟื้นขึ้นมาเนี่ยพระเอกหัวเราะอย่างบ้าคลั่งนะคะ ก็เลยทำให้ยมทูตรู้นะคะว่าในชีวิตนี้ในร่างนี้ที่พระเอกลงไปสิงเนี่ย พระเอกจงใจที่จะโดนฆ่าค่ะทุกคน คือตอนที่เขาเป็นลมอ่ะ เขาไม่ได้เป็นลมจากเนื้องอกในสมองเนาะ แต่ว่าเขาเป็นลมเพื่อที่จะตั้งใจให้ตัวเองโดนฆ่า เพราะรู้ว่าไอ้ประธานพรรคเนี่ยจะฆ่าเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่แกลเลอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่ประธานพรรคกำลังทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวเนาะ โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ ว่าตอนที่เขาลงมือฆ่าพระเอกเนี่ยมีกล้องจำนวนมากซ่อนแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 5 ค่ะะ โห episode ที่ 5 นี้อย่างมันน่ะทุกคนอย่างเดือดสนุกมากๆอยากดูตอนต่อไปแล้วร่างต่อไปจะไปเกิดเป็นใครเนี่ยเราจะสามารถเอาประธานพักลงได้ไหมจะเปิดเผยความจริงว่าประธานพักเนี่ยทำชั่วทำเลวได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะใน episode ที่ 6 ค่ะก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。